รีวิว Toyota Yaris a t i v ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่ สูบเรียง กินน้ำมัน สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามจุดห้า กิโลลิตร ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน พร้อมไฟ Daytime Running Light กุญแจรีโมทในปี สองพันสิบแปด ถึง ยี่สิบ และ Smart Keyless ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สตาร์ทและดับเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม Push Start หน้าจอแสดงผล สอง ระบบแบบอนาล็อกและดิจิตอล ให้อารมณ์การขับขี่สุดสปอร์ต พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเล่นจอแสดงผล และรับสายโทรศัพท์สะดวกสบายสุดๆครับ ทั้ง สี่ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องเล่นหน้าจอเป็นทัชสกรีน เชื่อมต่อระบบไร้สายเข้ากับสมาร์ทโฟนได้เกือบทุกค่ายในปัจจุบัน มีลำโพง สี่ ตำแหน่ง ทั้งหน้าและหลังฝั่งผู้โดยสาร ภายในสวยนั่งสบายไม่อึดอัด เบาะผ้าในปี สองพันสิบแปด ถึง ยี่สิบ และเบาะหนังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล้ออัลลอยขอบ สิบห้า ยางใหม่ๆ ใช้งานกันยาวๆ ด้านหลังกว้าง เก็บสัมภาระได้จุใจ สำหรับตัว S-Back เบาะหลังพนักพิงยังสามารถพับได้ หกสิบ และ เก้าสิบ องศา จะทริปไหนๆก็หายห่วง มีกล้องบันทึกหน้าหลังช่วยให้การถอยจอดของเพื่อนๆเป็นเรื่องง่าย เพื่อนๆ อยากจะให้เรารีวิวรถรุ่นไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ